ล่าสุดมีการรายงานค่ะว่าเกาหลีนะคะสำหรับ Circle Chart ซึ่งก็จะจัดทำตารางความนิยมรายสัปดาห์ของเพลงและก็อัลบั้มในประเทศเกาหลีใต้ ผลิตโดย Korea Music Content Association และก็ได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวของเกาหลีใต้ค่ะ เป็นชาร์ตของเกาหลีของแท้ค่ะแม่ ล่าสุดค่ะมีรายงานว่าเออ Circle Chart เนี่ยเขาไม่จัด Rockstar เข้าหมวดหมู่ K-pop นะ Rockstar by น้อง LISA เป็นเพลงป๊อปนะคะ จึงไม่ได้รับการจัดให้เป็นเพลง K-pop ทำให้เพลงไม่มีสิทธิ์ไปติดในชาร์ต Circle Global K-pop เพลงไม่มีสิทธิ์ขึ้นชาร์ตใน Circle Global K-pop Chart แต่ว่าเพลงนี้ก็ยังคงมีสิทธิ์ขึ้นชาร์ตในพวกชาร์ตดิจิตอลสตรีมมิ่งและก็ดาวน์โหลดอยู่นะคะ ตอนจัดหมวดหมู่ก็ขึ้นเป็นป๊อปนะคะ น่าจะเกี่ยวกับหลังบ้านเป็นคนเลือกประเภทของเพลงเองนะ ไม่ได้ผิดปกติอะไร แต่ว่าใน iTunes เนี่ยเขาก็ไปถูกจัดอยู่ในหมวดป๊อปนะสำหรับเพลง Rockstar ของน้องลิซ่าแต่แฟนคลับหลายคนก็ถามว่าอยากรู้เหตุผลว่าทำไมถึงไม่อยู่ใน K-pop ล่ะ อย่างเช่นเพลงภาษาอังกฤษล้วนไหมหรือว่าจะเป็นบรรทัดฐานให้ศิลปินคนถัดไปที่ทำเพลงอิงล้วนหรือเปล่า เออ มันก็มีหลายข้อสงสัยนะคะเพื่อนๆ บางคนก็มองว่าหรือว่าน้องลิซ่าจะคาดการณ์เรื่องนี้ไว้ได้ก่อนแล้ว ก็เลยจัด Pop Store ที่เกาหลีเป็นที่แรก คือตอนนี้ความคิดเห็นมันมีหลายอย่างมากๆค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่เขาเปิดเผยเรื่องนี้ออกมาเนาะ บางคนก็มองว่าโหเกาหลีตัดสินเพลง Rockstar ไม่เป็น K-pop เลยเหรอ แล้วก็ไม่นับเข้าชาร์ตเลยงี้ โอเค ถ้าติ่งคนไหนบอกว่าน้องไม่ติดชาร์ตก็ไปบอกด้วยนะว่าเขาไม่นับเพราะว่าน้องลิซ่าเป็นหมวดป๊อปแบบนี้ค่ะ ดังนั้นค่ะ อันนี้แอดก็มองว่าน่าจะทำให้ได้คำตอบนะเพื่อนๆว่าที่ชาร์ตเกาหลีน้องลิซ่าไม่ค่อยติดหลังจากที่ปล่อย Rockstar ออกมาก็น่าจะเกี่ยวกับแบบนี้หรือเปล่า คือเกาหลีไม่นับเข้าเพลงชาร์ตบ้านเขาอะค่ะ ก็คือเขาจัดหมวดหมู่น้องเราเป็นป๊อปก็เลยกลายเป็นว่าไม่นับเลยงี้ อันนี้ไม่ได้ยุนะเพื่อนๆแต่ว่ามันเป็นความคิดเห็นมากมายนะคะของแฟนคลับที่มาถกกันก็เลยนำมาเล่าให้ได้ฟังกัน แต่ว่าหลายๆคนก็บอกว่าโอเค โอเค ไม่ถือนะเพราะว่าไม่ใช่ K-pop ค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ดีก็อยู่กลางๆนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเต้านี้ของเราก็ยังทำธุรกิจทำธุรกรรมอะไรต่างๆ มากมายที่เกาหลี สิบสาม สิบสี่ ก็จะไปเปิด Pop Up Store แห่งแรกที่เกาหลีใต้ด้วยนะ อย่างไรก็ไม่เป็นไรค่ะชาร์ตนี้ไม่เป็นไร แต่ว่าอย่างที่เขากล่าวไปนะคะว่าไม่นับที่เป็นชาร์ต Circle Global K-pop Chart นะคะเพื่อนๆที่เป็น K-pop นะไม่นับ แต่ว่าถ้าเป็น Circle Digital หรือว่า Streaming หรือว่าดาวน์โหลดเขาก็นับอยู่ค่ะ แม้ว่าจะงงอยู่ว่าแล้วคุณจะแยกทำไมเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ แต่ก็หยุ่นหยวนแล้วกันนะคะเพื่อนๆ ก็เลยนำเรื่องนี้มาอัปเดต แต่แอดก็มองว่ามันไม่ได้แปลกประหลาดอะไรค่ะ น่าจะเกี่ยวกับหลังบ้านแหละ คือเขาอยากจะจัดอะไรก็จัดจริงมะ นับแบบไหนก็นับงี้ ตามหลังบ้านแอดมินเขาตั้งค่าน่ะเนาะ อย่างไรก็เป็นกำลังใจให้กับน้องลิซ่าค่ะ แต่ว่าก็ยังสามารถเข้าชาร์ตอื่นๆของ Circle Chart เกาหลีเขาได้อยู่จ้ะแม่ ไม่ใช่ว่า เฮ้ย ไม่ให้น้องลิซ่าเข้าเลย อันนี้ไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเถียงกันอีกว่า โอ้โหเขาตัดลูกสาวเราออกจากระบบเกาหลีนะเกาหลี ไม่ใช่นะคะ ยังขึ้นชาร์ตอื่นๆของเขาได้อยู่อย่างที่แอดกล่าวไป แต่ว่าสำหรับอันที่เป็น K-pop เนี่ยเขาไม่นับเพราะว่าน้องลิซ่าของเราอยู่ในหมวดหมู่ป๊อปจ้า